อยู่ไม่กี่วันฝุ่นมันก็พักแล้ว ไม่เข้าในบ้าน
มานี่ เราสองอยู่เปล่า
ไม่มีใครอยู่
เอ้า
สองไปหาแม่แล้ว
กินข้างนอกไม่ดีเหรอ แม่
จ้า
โอ้โหหนักหนัก
ขอให้โชคดีมีสุขเนอะหาเงินไหลมาเทมาหาเงินง่ายเหลือเกิน
รออยู่หรือเปล่าเนี่ย วันนี้วันแม่นะคะ ก็มาหาแม่ปกติแม่จะอยู่กับเรา
อ่า
แต่ปีนี้แม่ไม่อยู่ก็เลยต้องมาหา
ใช่
ขอให้ หาย มันหายจากเอฟเฟกต์โควิดสักทีมันเป็นนานเกินไปแล้วเราขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทุกคนรออยู่
ใครล่ะเขาจะแข็งแรงเหมือนเธอนะฮะ ลองดูว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์เงินทองเยอะแยะ
โอเค รัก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 